สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 17 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 9 กับ 2 80 81 82 84 89 10 11 12 14 18 19 812 926 398หรือที่198ก็ได้นะ214หรือที่912จับหันเอานี่ จับคู่ก็ 8 1 1 8 8 9 9 8 9 2 2 9นะคะ ถ้า9กับ1เราก็ลงไว้ให้เลยเนาะนี่ เฉพาะกิจกับ VIP นี่ ต่อไปพิเศษ9กับ3 5กับ1 9 0 9 1 9 2 9 3 9 5 9 6 9 7นะ30 31 33 35 39 37 39นะ593 951 397 139 9119 9559 9339เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ6กับ9 7กับ0 6 0 6 1 6 2 6 3 6 7 6 9 9 0 9 1 9 3 9 6 9 7 9 8 6 9 3 8 6 0 7 9 1 6 9 8นะคะ จับคู่ก็6 0 0 6 6 9 9 6 7 9 9 7นะ ต่อไป VIP 1กับ5 9กับ7 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 8 1 9 5 0 5 1 5 3 5 7 5 9 5 7 1 7 9 5 1 9 7 1 9 1 5 3จับคู่ก็1 7 7 1 1 9 9 1 5 7 7 5นะคะ จับทั้ง4แนวทางเลยเด้อเลขที่เหมือนกันก็คือ917นะคะ3ตัวนี่เนาะ9157เลขคี่ทั้งนั้นเลยนะวันนี้เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ9กับ1เฉพาะกิจกับพิเศษแล้วก็ VIP นะคะที่ตรงกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน เฮงๆปังๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะจับคู่ซื้อเด้อไม่เปลืองเงินดีเข้าทุกหน่อยด้วย โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ